ເອົາ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດທຸກຄົນເນາະ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າ. ມື້ນີ້ອາກາດກໍພໍຢູ່ເນາະ ບໍ່ຮ້ອນປານໃດພີ່ນ້ອງ. ອາກາດພໍຢູ່ ບໍ່ຮ້ອນປານໃດ. ມາບັດນີ້ເຮົາເຂົ້າຄົວກັນວ່າຊິມີເຮັດກັບເຂົ້າຫຍັງກິນມື້ນີ້ເນາະ. ເຕົາຖ່ານກະລຸກແລ້ວ. ເອົາ ກຸ້ງ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ຊົມເຮັດຫຍັງມື້ນີ້ ຜັກຫຼາຍແທ້?
ໜຶ້ງຜັກ.
ຮະ?
ໜຶ້ງຜັກເນາະ.
ເວົ້າແຮງໆ ແມ່ນ
ໜຶ້ງຜັກ.
<laughs> ໜຶ້ງຜັກ. ໂອ້ ຜັກຫຼາຍຢ່າງນະເພິ່ນນະ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງຫັ້ນ ມີບັກແຂ້ງ ໜຶ້ງຜັກໜຶ້ງປາ ແຈ່ວບັກເລັ່ນແຕ່ວ່ານີ້ນະເນາະ. ໜຶ້ງຜັກໜຶ້ງປາ ເຮັດແຈ່ວບັກເລັ່ນພີ່ນ້ອງ ອາຫານເຊົ້າພວກເຮົາ. ແມ່ນ້ອຍເພິ່ນກໍວົນວຽນວົນວຽນຢູ່ນີ້
ອະນາໄມເຮືອນ.
<laughs> ມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ເຮັດໜຶ້ງປາກິນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາມາເອືອບປາກ່ອນ. ເອືອບປາກໍມີຫຍັງ ມີເຂົ້າ ມີເກືອ ແປ້ງນົວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ. ກະທຽມ ເອົາເອືອບ ເອືອບແລ້ວເຮົາຈັ່ງຄ່ອຍໃສ່ໝໍ້ໜຶ້ງ. ນີ້ເອືອບພີ່ນ້ອງ ໃສ່ເຂົ້ານຳຈັ່ງນົວ. ເອົາ ເຮົາລຽນແລ້ວເຮົາໃສ່ ໂອ້ ຕາຍ ເຮົາໃສ່ໝໍ້ໜຶ້ງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ຊຶ້ງໜຶ້ງກ່ອນ ໜຶ້ງປາກະວ່າຊິສຸກແລ້ວ ເຮົາຈັ່ງ ໂອ້ ປາໄຂ່ນະ ເຮົາຈັ່ງເອົາຜັກໃສ່ນະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ປາ ເຮັດແຈ່ວບັກເລັ່ນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາໜຶ້ງປາເທົ່ານັ້ນ ແລ້ວເຮົາມາເຮັດແຈ່ວບັກເລັ່ນຖ້າ. ແຈ່ວບັກເລັ່ນ ໜຶ້ງຜັກ ຜັກກໍມີຫຼາຍຢ່າງ ມີຜັກປັງ ຜັກຫຍັງພີ່ນ້ອງ ບ້ານພີ່ນ້ອງເອີ້ນນີ້ ຜັກບ້ວງບໍ ຜັກບ້ວງ. ອັນນີ້ກໍຜັກກູດ ອຸຕາ ນີ້ຜັກກູດພີ່ນ້ອງ ຜັກກູດ ຜັກກາດ ໝາກແຂ້ງ. ແມ່ນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ມາເປີດເບິ່ງ ວ້າໂທ້ພີ່ນ້ອງ ປາໃກ້ສຸກແລ້ວ ເຮົາຈະເອົາຜັກລົງກ່ອນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເລີ່ມເຮັດແຈ່ວກັນພີ່ນ້ອງ. ແຈ່ວນີ້ເປັນຊ່າງກຸ້ງ
ໃສ່ໝາກເຜັດໃຫ້ເນາະ. ໃສ່ເຜັດແລ້ວກໍໃສ່ກະທຽມ.
ກະທຽມໃສ່ ນີ້ແຫຼະ ບ້ານພື້ນໆ ບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ.
ບ້ານຜູ້ໃຫຍ່ມາ ມຶງກະ
ເອົາ ນ້ອງນັດ ນ້ອງນັດ.
ໂດຍ.
ເຮັດຈີ່ພິກເຮັດແຈ່ວກັບບ່າວກຸ້ງ. ເອົາ ກຸ້ງ ເອົາມາຈັບກ້ອງໃຫ້ເພິ່ນ.
ຊິເຮັດແຈ່ວ.
ເອົາຜັກຫອມມາຈີ່ເລີຍເດີ.
เฮามาเฮ็ดแจ่วหมากเล่นพี่น้องมื้อนี้ ไอ้กุ้งสิเฮ็ดได้มื้อนี้พี่น้อง <laughs>
ใส่หมกเล่นไปน้ำ
ตำตอนนี้ก็ตำพริกก่อน
ตำพริกกันเนาะ
ให้บ่แดง อีบ่ใส่ บ่ใส่
ใส่พี่น้อง <coughs> ใส่หมักเล่นมานี่ เล่นจีพี่น้อง ยวก
ยอด
<laughs> เนียน ใส่ปลาแดกเลยพี่น้องมานี่ <laughs> ปลาแดกตอนเด้อพี่น้องบ้า <laughs> ปลาแดกปลานิลวะ ใส่แป้งนัว พี่น้อง สุกเลยพี่น้อง หนึ่งผักพี่น้อง หนึ่งปลาแล้วเลยพี่น้อง หนึ่งผักก็แล้วแล้ว
อายพวกออก
แจ่วหมักเล่น <laughs> อายพวมออกมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง
อันยังสบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นัด
<laughs> เป็นได้ค่ะ
แพนด้า
หายกินหลายเทื่อ
เป็นตาแซ่บ เมนูตอนเช้าครับ เอาสวัสดีตอนเช้าพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อหนึ่งปลาหนึ่งผักแจ่วหมักเด่น ยกข้าวให้กุ้งนะ
เอามาอีกกระติบข้าว ให้เรายิงเอาก็ได้แม่นี่
ชิมกันหนึ่งปลานะ
มีหยัง
ลูกแม่เสร็จ
ได้ละ
ติบข้าวมาก่อนเลย
อ่ะ
นี่บักแข้งผักหลายอย่างผักกูดบ่เบิ่งชิมผักกูดเบิ่ง
เบิ่งซิมมึงเนาะ
อาหารพื้นบ้าน
แซ่บเลย
น้องแล้วเราไข่ปลาเพิ่นจ้องไข่ปลาอยู่
เบิ่งแจ่วเด่นเลย
พอกินพอกิน แซ่บอยู่
เอาไข่ไปเนี่ย ไข่ปลาคอพี่น้อง
ไข่ปลาคอ
ถึงใจน้องนัดและน้องไข่ปลา
กินหอยยำนาแล้วผมว่า ยำนาเคยกิน
กินยำข้าว กินแล้วเราก็ลงน้ำ
ได้ไว้หลายมื้อมันก็อยากเนื้อมันอยากนี่
เราก็ลงได้
เนื้อมันอยากสด
มันก็เชื่อนะ
ตัวกระเตือมาว่ะ
คือ
ไข่ปลามันนะ
โอเค นี่สมผัก <coughs> ถูก
จำไว้เลย
สมผักเสียน
ผักกูดแล้วมั้ง ผักกูดแล้วเขาจะห้องนะ
คมเหมาะเลย
หวาน
กินก่อน
มาหนึ่งละหวาน
แซ่บเลย
ไม่ได้เขาเอือบเลยกลางคืน
เอือไปเนาะ ตัวเอือไปเนาะ
เกลือจะเขาเกลือมันคือผสมนะ
พี่บอกใส่แต่ผักเทียมมาค่ะ กับเขานะ
ผักเทียมข้าวแม่มัน
ผักปังเลย
ให้เห็ดเจียว
มันก็มันมึงแบบ
อันนี้สองกระดอกมา
สองน้องมันบอก
แซ่บบ่
ครับ คักละคักละกุ้งอ่ะ
อันแจกเล่นซื้อนะเหมือนตัวมันกลุ่มเนาะ ไม่ตัวเราแจกกลุ่มเล่นเนาะ เว้ยงำมัน
คุยเนาะ
งำมันเกลือแล้ว
อุ้ย
มันจะสมพักเลย กับกุ้งก็ไปแล้วคนเนาะ
หืม
มากินสมพักเนาะ
มาเพิ่มผัก
หมักสมผัก
มา รู้ไหมยังสมพักกับเขาแล้วเนาะ แล้วประตูหัน
แล้ว
มะเขือพวง
แล้วเลย
แล้ว
ไม่ใช่สมพักก็ยังแล้วกินเขา
ปลาแดกกับจำผักอยู่ได้
แล้ว ผักบ้วง
อืม
ก็อยากนอนกินผักกันแน่นะ
ไม่หนัง ก็เลยง่วงง่วงนอนว่ะ
อืม นอนหลับด้วย
อืม มันเป็นยาเนาะ
มันเป็นยาแล้ว
ผมสิมัน
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเลยพี่น้อง
วันนี้มันแม่งเปียผมให้
เอฟซีขอมาว่าให้
สองมันลูกคนที่ทานเปิดทานสวยๆสองมันลูกคนไหนเฮ็ดผมจะให้กัน
มันเลยกับม่วนผมอะไร คือบอกกินปลาเนี่ยเอากุ้งจ้ะ หากันกินติดเจียวกับสมพักนะ
กินแต่ของหมักอ่ะ
บ้านมันจนประกอบไปสิหรอ ของแสบบ้านนั้นเราบ่ใคร
แม่ก็ไข่มัน
อ๋อ
ชิมมึงไหน
ต้องครับ
นี่
มาครับ
ใส่มันไงพอ
ใส่มันละของแซ่บกว่าเขา
มื้อนี้คือสิไข้แน่พี่น้องมันบ่ฮ้อนปานใดเมื่อวานก็มื้อนี้
มันลมเนาะมันละ
อืม
มันขึ้นกับบ่ฮ้อน
เป็นบางมื้อซ้ำนี่เนี่ยโอ้ยฮ้อนโพดๆแล้ว
ลองสวยๆเบิ่งสิบ่ฮ้อน
ฟังเบิ่ง
ฮ้อนคือกันมื้อนั้น
ถึงฮอนตอนบ่าย
เนาะ มันสิอยู่บ่ได้
สมมุติว่าให้ลวก อยากฮ้อนตอนไหนฮ้อนตอนเช้าหรือว่าตอนเว็นหรือตอนกลางคืน
บ่อยากให้อากาศดีๆคือวานนี่ค่ะ
ดีขึ้นมั้ง
อยู่ม่วนเนาะ
อากาศดีขึ้นมั้ง
นอนก็หลับ มันคืนจะหนาว
มันปังๆบ่เลยบ่
อืม
มันคือใหญ่เลยบ่
อืม ว่าปลูกมัน
หนึ่งเละโพดนะ อันหนึ่งแบบ
เขาไปลวกก็ต้มใส่ปลาแดกกิน อย่างนี้ก็พอแล้วมันยาดีลำไส้
เป็นยาเหรอ
อืม
ที่อยากกิน
ต้มเฮ็ดได้ลวกต้มใส่ปลาแดก
อืม
ต้มใส่กันเลยมั้ย
ลวกใส่ปลาแดก
ลวกปลาแดกลาบนะ
เขาเป็น
เขาเฮ็ดหยังบัดเนี่ยเขาลวกเขา
เขาลวกใส่ปลาแดกอ่ะ
เฮ็ดหยัง
เป็นยา
อืม ลวกแล้วก็มากินเลย
ก็อยากนอนหรือว่ากินผักกันนี่ก่อน
ใส่กระเพาะลำไส้
ทำรับบ่
เอาอย่าง
นอนบ่หลับก็อยากนอนก็กินผักกันนี่
บ่ข่าวสารบ่เนาะ
หึ
มื้ออื่นก็จังสิเข้าเมื่อย ว่านงาน เงานอนขับรถจักร
เนี่ย
เกือบพาน้องนัด
ว่างนะ
ลงห้อง
อืม
ลมมันผัดหน้าดีเนาะนะเขาง่วงนอน ไปก็นั่งอ้นเข่าก่อนเรื่องนั้นก็จันว่าหยุดก่อน
ไปจังนอนแล้วจอดรถแล้ว
นั่งอ้นก็อยากนอน เมื่อน่ะฮะ
จอดพักจัก10 นาที
นอนแห้งเลยนะเบิ่งว่า เขาใส่ มันก็นอกเนาะมันผัดเนาะ มันเคิมไปนำสมเขารับในอยู่ในมันบอกเนาะ ใช่จ้ะ สิขี่รถสองแถวเขาบ่
ตั้งแต่ขับรถมาไม่รับแม่เป็นหนึ่ง ไปเหรอ รักกุสี่
เป็นยังบ่
รับในอย่างที่
ไปหมูไว้ไปนั่งกับบักเสียง กึบจุดเจือกเลย
มันขับรถสองแถว
ไม่ได้เป็นหยังบ่
อืม
หลับอยากนอนใช่ไหม
เป็นอย่างนะ
อืม ว่าตอนนั้นก็ลุยดิ ไปเช้าไปแรงกลับผุน ต้องมาตอนเช้า ต้องเถื่อทำเถื่อ จนมันก็ได้ยินเนาะ
กินทำไมกุ้ง ชิ้นปลาเนี่ย
อืม
คือบ่กิน
แล้วปิ้งไก่จะใหม่หรือเปล่า อืม
ปิ้งไก่เมื่อคืนพี่น้อง
ลืม
อืมอืม
เมื่อคืนนี่ฮะจะได้เอา
อืมอืม
มาขับเพลงนะ
เอา
เอออีหลาที่กินปิ้งไก่บ่ลูก
อืม
เมื่อคืนเนี่ยเราเอาเขามาห่วงการกิน ลืมเลยอุ่นไว้
มาความฟัง
บ่เกะกะ
แจ่วหมากเด่นพี่น้อง แซ่บ
ยอมรับว่าแซ่บจริง
ครับ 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 ครับ
คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวัน TKS เนี่ยเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า ฝากช่องอ้าย
อ้ายแน่
เกือบลืม
ฝากดังเด้อ
ฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้อง ช่องกุ้งบ่าวลาวพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย